Game of Teens
อ้าวตอนนี้ยังไง
เราอยู่ที่เกมที่ 4 ของเราแล้ว
ใช่แล้วครับผม
เกมนี้เนี่ยไฮไลท์คือ
เครื่องเล่นเนี่ยยาวที่สุดในประเทศไทย
ใช่ เป็นสไลเดอร์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย กี่เมตรนะกี่เมตร
เอาเป็นว่ายาว
นี่ไงเอาข้อมูลตัวเลขมาก็พูดกันไม่ได้
เอาเป็นว่ายาวที่สุด
บอกว่ายาวที่สุดพอแล้ว
Game of กวน แต่ละทีมจะต้องส่งตัวแทนทีมละ 2 คนเพื่อมาเล่น Aqua Coaster ลงมาพร้อมกัน ทีมไหนคว้าธงที่อยู่ปลายทางได้ก่อน ก็คือผู้ชนะ แต่การคว้าธงจะต้องคว้ามาพร้อมคู่ของตัวเองด้วย ถึงจะเป็นผู้ชนะนะจ๊ะ
แต่ทีมคุณแพทเล่นไม่ได้นะคะ
ครับผมเนื่องจากวันนี้พี่แพท
เป็นประจำเดือนถูกต้อง
ครับผมทางทีมสีฟ้าของเราเนี่ยก็จะมี1คนที่ต้องเล่น2รอบ
เกมนี้สีฟ้าแพ้เนี่ยสีเขียวจะชนะขาดไปเลยค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่2-1
ครับ
เรามีทั้งหมด 5 เกม
ครับ
เรื่องน้ำหนัก
นี่ครับเราอ่ะ
เราฉลาดเราจะชอบปั้มนิดนึง
คือการที่จะให้มันลงเร็วอ่ะคนตัวหนักต้องนั่งหน้า
ใช่
เอางี้หนักเท่าไหร่63ครับ3หนักเท่าไหร่
45
เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาดวลกันกับ Aqua Coaster Aqua Coaster เนี่ยถูกออกแบบมาให้เล่นสำหรับเป็นห่วงยางแบบคู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมีการวางแผนกันให้ดีนะจ๊ะ เพราะมิฉะนั้นเนี่ยแรงโน้มถ่วงอาจจะไม่สมดุลกันก็ได้นะ
สองเป็นเราสองคนเป่ายิงฉุบกันใครชนะไปเล่นเยอะโอเคครับการยิงยาวมากกระเป๋ายิงฉุบโอเคไปเล่น
ครับ
สาระมาก
ง่ายๆมากโอ้โห
เขียว ตดเหรอคะ
ว่าเราชนะ
หนูบอกแล้วพี่ หนูพูดเลยนะว่าตามหลักโมเมนตัมของโลกแล้วเนี่ย การที่ชูมือดีใจอกเองหรือแบบลงมาแบบมือใหญ่อย่างเงี้ยพี่มันจะทำให้ช้า คือแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันจะต้านทำให้ช้า เป็นไงทีมหนูตัวบางๆ ลงมาแบบเซ็กซี่
เราไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมาย เพราะว่าเรามีแต้มนำอยู่แล้ว แล้วก็จากการคาดคะเนนะครับด้วยน้ำหนักของพี่แพรวากับผมเนี่ยน่าจะชนะพีพีกับพี่ไมเคิลแน่นอน พอดีตะกี้ผมเห็นพี่กันจมน้ำมาลงไป
ก็เลย
เอาไม่มีใครบอกเขาหรอว่ามันเกิน 150 เมตร
เอาเหรอ
เขายืนไม่ถึง
3, 2, 1.
เออมันหนักนี่ว่า
มัน บอกแล้วว่าตามน้ำหนักมันไม่ได้
เฮ้ยเท่ากันเท่ากัน
เฮ้ยเฮ้ยเสมอแล้ว
เท่ากันอยู่เท่ากันอยู่ ไม่เอางี้ป่ะผมว่ามันอยู่ที่ตอนว่าใครลงมาแล้วม้วนหรือเปล่า
ใช่ มันแค่นั้นเลย
ถ้าม้วนปุ๊บจบเลย
ต่อให้ลงเร็วยังไงก็ตาม
ใช่ผมหัวที่ ขึ้นมายินดีกับแพทหน่อยแล้ว
ยินดีมาก
ยินดีด้วยครับยินดี
และแล้วผลก็ออกมาเป็นเอกฉันท์นะครับว่า
ครับ
สีของเราสีฟ้าชนะไปด้วยคะแนน2-0แต่ก็คือตอนนี้เนี่ยคะแนนเราก็เท่ากันนะคะแนนรวมเท่ากัน 2-2
ค่ะ 2-2
เพราะฉะนั้นเราก็จะไปตัดสินที่เกม
ครับ
เกมต่อไปค่ะ
แต่ก่อนอื่นครับผมผู้แพ้ต้องได้รับบทลงโทษนะครับ
ครับ อ่าฮะ
นี่จะเนียนๆพ้นไปแล้วนะไม่
ไม่ บทลงโทษคืออะไรครับ
บทลงโทษสำหรับผู้แพ้นะครับ เพื่อให้ผู้แพ้ได้ตื่นตัวกันกับการแข่งขันมากขึ้น ผู้แพ้จะต้องไปโชว์ความพลิ้วไหวไหลลื่นสร้างความสุขให้กับคนที่มาเที่ยวในสวนน้ำในวันนี้ครับ
เป็นบทลงโทษที่โหดที่สุดแล้วผมพูดเลย
เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่า
เป็นบทลงโทษที่ผมดีใจมากที่ผมชนะไม่เคยดีใจมาขนาดนี้นอนเต็นท์ก็ได้
หนูว่าอันนี้โหดกว่าหนูนอนเต็นท์อีกอะ โอ้ยไม่เป็นไรชอบเต้น burn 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 พี่ชอบดิใช่ปะ
โอเคไป
burn burn ซุมบ้าซุมบ้าเต้นซุมบ้าเต้นซุมบ้า
ผมบอกแล้วว่าเกมไหนที่ไม่ได้ใช้ดวงใช้ฝีมือเนี่ยทีมผมชนะแน่นอน
ถูกต้อง
อันนี้นี่ก็ดวงนิดนึง ครับผมก็ว่าในทีมสีเขียวนี่เขาก็สายเต้นอยู่แล้วเนาะพี่
ใช่
ครับผม
ก็เหมาะแล้วครับ
เขาอยากเต้นก็ให้เขาเต้นไปเราเนี่ยไม่เต้นเรา
ครับผมเนี่ย
ตบมือแพงๆค่ะ
ตอนนี้กำลังจะซ้อมมาแล้วเดี๋ยวจะซ้อมมาแล้วจะรอดูฮะ
หนูไม่อยากดูพวกเขาเลยอะ
แป๊บนึงก็เข้าก่อน
เพิ่งเห็นว่าคนเยอะ
เกลียดนะ
Game of Teens.